เคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอิทาจิร่างแสงอุษานะครับ คือผมจะบอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นตัวนำที่แบบดีมากนะครับ เป็นตัวบุกบ้านที่แบบดีนะครับ ก็คือ อันดับแรกเลยนะครับ เรามาดูที่ skill กันก่อนเลยนะครับ skill แรกนะครับ ที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือ skill นี้นะครับ skill นี้ก็คือมันจะดูดจักระของอีกฝ่ายด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ที่แน่ๆก็คือนี่ไง นี่ไง restore ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นของฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็ มันจะป้องกัน damage จากพวก skill ได้ด้วยนะครับแบบพวก ulti กดมาอะไรพวกนี้ก็จะกันได้นะครับ skill นี้ก็กันได้นะครับ ก็คือผมก็เลยใช้ skill นี้นะครับ เพราะว่า skill นี้มันก็มีคือหลักๆที่ผมใช้พวก skill พวกเนี้ยก็คือเนี่ยผมอัพเวล8หมดเลยนะครับ ก็จะมีอันเนี้ยเวล6นะครับ คืออันเนี้ยเราไม่ต้องไปอัพอะไรมากมายนะครับ มันลดแค่ CP นะครับ เพราะว่ามันก็ตันแล้วนั่นแหละ skill เนี้ยที่ผมบอกว่ามันบุกบ้านดีก็คือมันมี skill นี้นะครับ เห็นปะมันเป็นแบบ มัน1วิเองนะครับ ก็คือมันกดแบบกดรัวๆได้เลยนะครับ แถม ulti มันก็ คือ ulti มันอะโดนทีเดียวก็คือ บอกเลยว่ามันเป็น damage 2รอบนะครับ คือมันแรงมากนะครับ แต่ถึงไม่ตายแล้วก็ยังมีอันนี้นะครับใบจักระนะ คือเป็นเวล1อะแต่ว่ามัน ulti คือแบบ skill 2รอบอะตูมตูมอะคือแรงมากนะครับผม skill เนี้ย คือผมได้มาตอนนั้นผมก็แบบว้าวเลยแบบแรงจัดนะครับ ก็คือเอาไปปลุกบ้านได้นะครับ ก็กด skill นี้นำไปบึ้มบึ้มบึ้มเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ก็คือ มันจะไม่โดนกับดักอะไรเลยนะครับ ส่วน skill นี้นะครับ ก็ติดสถานะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผม ก็จะมีลดความเร็วลดเกราะนะครับ แล้วก็มีใบแล้วก็มีตัดเลือดนะครับ ก็คือเก่งนะครับ แล้วผมก็ limit break ไปแล้วด้วย เป็นจาก cooldown 8วิก็จะเหลือแค่7วินะครับ ก็คือมันเก่งนะครับ ผมก็เลยใช้นะ แล้วก็ skill นี้นะครับ ก็จะเป็นการที่แบบว่าเรียกอิทาจิออกมาแล้วก็ฟันปัดปาดปัดปาดปัดปาดไปนะครับ ประมาณ3รอบนะครับ skill นี้มันก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับ แต่ว่าผมมันก็แบบไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าจะเอา skill ไหนออกนะครับ ผมว่าเอา skill เนี้ยออกนะ เอา skill เนี้ยออก เนี่ย แล้วก็เปลี่ยนมา เปลี่ยนเป็นผมว่าเปลี่ยนใช้ skill เนี้ยดีนะครับ คือจริงๆเนี่ยก็ดีนะครับ อันเนี้ย อันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ว่ามัน ใช้ดูอะไรดูกับดักอะไรพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยที่ผมเคยได้มาใช่ปะผมได้มาแล้วผมก็ลองเอาไปเล่นดู คือมันก็เก่งนะครับ skill เนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วมันใช้อะไรได้มั่งนะครับ แต่ว่าเวล8ก็ cooldown 8วิเลยนะครับ ที่ผมไม่ใช้เพราะว่ามัน cooldown นานนะ เนี่ยแล้วก็คือเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเอามาสลับกับ skill เนี่ยก็คือมันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่า skill นี้ cooldown แค่3วิเองนะครับ ถ้าให้ไปสลับกับ8วิมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมล่ะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น skill นี้มันก็แบบ มันก็ไม่คุ้มอยู่ดีอะครับ เพราะว่า skill นี้มันไม่มี damage นะ มันก็แค่ดูด CP อะไรแบบเนี้ยนะครับ คือมัน ผมว่าไม่เอาดีกว่า ผมว่าเน้น damage ดีกว่า แล้วเราก็มายัดการ์ดที่เป็น CP นะครับ นี่นะครับ ผมมายัด CP ให้ไป10,000เลยนะครับ 9,000 10,000นะ คือการ์ดสีฟ้าเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสีฟ้าหรือว่าสีเหลืองนะที่มันเน้น CP เหมือนจะเป็นสีเหลืองนะครับ เอ้ยเหมือนจะเป็นสีฟ้านะ คือแล้วตัวอิทาจิมันก็เป็นสีฟ้าอยู่แล้วใช่ไหมก็คือมันเนี่ยมันก็จะเน้น CP นะครับ เห็นปะคือแต่ละตัวครับ ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันเป็นสีอะไรก็คือตัวละครนั้นอ่ะ เราจะเน้นแบบว่า คือค่าพลังเริ่มต้นของมันอ่ะจะเน้นอันนั้นนะครับ คือค่านั้นนะครับ สมมติสีม่วงใช่ปะสีม่วงเนี่ยคือสมดุลนะครับ ก็คือค่าทุกค่าก็คือจะเท่าๆกันหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรเด่นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสีฟ้าใช่ปะสมมติว่าแบบสีฟ้าก็จะเด่นเรื่อง CP นะครับ แต่พลังชีวิตจะลดอะไรแบบเนี้ยพลังชีวิตจะน้อยน้อยกว่าตัวอื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดง พลังชีวิตเราอาจจะน้อย CP เราอาจจะน้อย แต่ว่าจะได้พลังโจมตีขึ้นที่เยอะกว่าตัวอื่นอะไรประมาณนี้นะครับโอเคส่วนนี้ก็จะเป็นแบบเน้น CP อยู่แล้วนะ ผมก็แค่เติมของยัด CP ไปนะครับ แล้วพอผมยัด CP ไปใช่ไหมเลือดมันก็จะน้อยนะครับ ผมก็เลยเติมของยัดเลือดเข้าไปนะครับ เนี่ย คือทุกๆตัวของผมอ่ะคือจะใส่ของแต่งอ่ะยัดเลือดซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วไปใส่พวกการ์ดอ่ะเน้นเป็นการ์ดที่พลังโจมตีหรือไม่ก็เป็น CP หรือไม่ก็เป็นป้องกันอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครถามว่าแบบ มันมี skill อื่นที่ดีกว่านี้ไหมผมว่ามันก็น่าจะมีนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะ ผมไม่ได้หามาใช้อ่ะ คือที่ผมมีอยู่มันก็พอดีแล้วไง ก็คือมันก็พอแล้วอ่ะ คือ skill ไหนที่ผมมีแล้วมันพอ ผมก็ใช้ skill นั้นไปเลยนะครับ คือ skill ที่ผมใช้ผมว่ามันก็ดีแล้วนะเออแต่ถ้าเกิดว่าแบบใครอยากจะเปลี่ยน skill อีกก็เปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่า skill ลูกไฟเนี่ยคือกากนะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอก ไม่ต้องใช้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ บุกบ้านดีนะครับ ผมบอกเลยนะ เอาไปเป็นตัวนำดีนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนของอันนี้ก็หาตัวที่มี skill ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมเคยบอกไว้แล้วนะครับ หรือไม่เคยก็ไม่รู้นะครับ ก็คือใช้ skill ใช้ตัวที่มี skill มันก็จะบวกพลังเยอะกว่าอันอื่นนะครับ บวกพลังเยอะกว่าการ์ดที่ไม่มี skill นะครับ แล้วก็ใช้อันที่มี skill ไปนะครับ แล้วก็อัพพวกอันนี้ไปนะครับ ก็จะบวกพลังอะไรพวกนี้นะครับโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็คือผมอยากจะมีผู้ติดตามนะครับ ส่วน ulti เนี่ย ulti ผมบอกเลยว่าอันนี้ดีนะครับ ใช้อันนี้ไปเลยนะครับ ใครมีอันนี้ก็ใช้อันนี้ไปเลยนะครับ เหมือนจะเป็น ulti ที่แบบดีที่สุดแล้วหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าสำหรับผมมันก็ยังดีอยู่นะครับ สำหรับผมมันดีนะ มันแรงด้วยนะครับโอเคสำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย